ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ จากกรณีเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้เกิดเหตุระเบิดที่บริเวณปั๊มแก๊สบริษัทนราปิโตรเลียม แอล พี จี ปิกนิกแก๊สจำกัด นะซึ่งเป็นเหตุให้ ปั๊มแก๊สได้รับความเสียหายทั้งหมด บ้านเรือนราษฎรที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับความเสียหายจำนวนสิบหลังแล้วก็มีราษฎรได้รับบาดเจ็บจำนวนสามคนซึ่งขณะนี้คนบาดเจ็บทั้งสามคนนั้นได้นำส่งโรงพยาบาล นราธิวาสราชนครินทร์เรียบร้อยแล้ว จากการตรวจสอบในขั้นต้นนะครับพบว่า ในขณะที่เกิดเหตุทางคนร้ายจำนวนหกคน ได้เข้ามาจี้บังคับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของปั๊มแก๊สดังกล่าว แล้วก็เข้าไปวางระเบิดจนทำให้เกิดเหตุระเบิดขึ้นและเกิดความเสียหายดังกล่าว ซึ่งขณะนี้ทางหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ภูธรจังหวัดนราธิวาสฝ่ายปกครองและทางเจ้าที่ชุด อี โอ ดี ได้เข้าไปควบคุมสถานการณ์และตรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าทางกลุ่มคนร้ายเขาพยายามที่จะสร้างสถานการณ์เพื่อสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าปั๊มแก๊สถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในการใช้ ในการอุปโภคและบริโภคในชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน เพราะนั้นจึงอยากจะเรียกร้องให้ทุกๆฝ่ายทุกๆคนนะครับได้ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ดังกล่าวและร่วมกันประณามและต่อต้านการก่อเหตุดังกล่าวอย่างจริงจัง ในขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในระหว่างการเข้าไปสำรวจความเสียหายเพื่อเตรียมการที่จะให้การช่วยเหลือเยียวยาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนต่อไปครับ